ได้ยินคำถามนี้ครั้งแรก "You got a problem?" คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็คิดว่าเขาถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยจั่งซี้นะ ที่ไหนได้ค่ะ เขาหาเรื่องกันอยู่จ้ะ ตอนฉันมาเรียนลิเวอร์พูลใหม่ๆ ภาษาอังกฤษก็บ่ดีเลยนะคะ ฉันก็นั่งแท็กซี่ไปเลาะกับเพื่อนนี่ล่ะ พักหนึ่ง taxi driver หรือคนขับรถแท็กซี่นี่ก็เปิดกระจกแล้วก็ตะโกนบอกกับคนขับรถข้างๆ ว่า "You got a problem?" ฉันได้ยินก็ยิ้มตามนะคะ ว่าเออคนที่นี่เขาน่ารักเนาะ มีความเป็นห่วงเป็นใยถามไถ่ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ให้ช่วยอะไรไหม Problem ก็คือปัญหาเนาะ You got a problem? คุณมีปัญหาอะไรไหม ผ่านไปจักพัก เอ๊ะ ทำไมเขาตะโกน "You got a problem?" บ่หยุด น้ำเสียงเริ่มโหดแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆ มีแบบ <laughs> มันพูดบ่ได้แหม แล้วประโยคที่จำได้แม่นจนถึงตอนนี้เลยนะคะ Learn to drive before you open your mouth แนวแบบหัดขับรถให้เป็นก่อนเถอะ ก่อนจะอ้าปากว่าคนอื่นน่ะ Learn to drive before you open your mouth แรงนะแม่ ก็รู้เลยว่าจะตีกันอยู่แล้วค่ะ ตอนนั้นน่ะอยากที่จะบอก taxi driver หรือว่าคนขับแท็กซี่นะว่า "You can drop me off here." คุณปล่อยฉันลงตรงนี้เลยก็ได้นะ แต่สุดท้ายก็บ่มีอิหยัง เป็นความโชคดีของฉันน่ะเนาะ เวลาคุณได้ยินเขาตะโกนใส่คุณแรงๆ ว่า "You got a problem?" คุณมีปัญหาอะไรไหม เขาหาเรื่องนะคะ เขาบ่ได้เป็นห่วงเป็นใยอิหยังทั้งสิ้นนะคะ หนีได้หนีนะจ๊ะ นี่ฉันก็ยังได้ไปชื่นชมเขาได้นะสู เมื่อก่อนนี่นะ